นินจาเวท Bard Dance แล้วก็สไนคริ แต่ละอาชีพจะมีจุดดีจุดเด่นยังไง มาดูกัน ใครที่เล่นเกม ROX อยากจะเติมเพชรเติมเกม อยากจะพัฒนาตัวละครง่ายๆ วันนี้เพียงแค่ add Line ไอ ดี at richman shop เติมเพชรใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น เติมง่ายเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองในเกม ไม่ว่าจะเกม ROX หรือ Ragnarok ตระกูลไหนๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการเติมทั้งนั้น จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com หรือจะ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop เริ่มต้นด้วยอาชีพ Alchemist อาชีพ Alchemist จะเป็นอาชีพที่แตกแขนงออกมาจากอาชีพพ่อค้าหรือว่าอาชีพ Merchant นั่นเอง เราจะต้องเลือกเป็นอาชีพ Merchant ก่อนในตอนคลาสหนึ่งแล้วพอเราทำ level job ถึงในการเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอาชีพ เราถึงค่อยเลือกเป็น Alchemist จุดเด่นหลักๆของ Alchemist จะอยู่ที่ สอง skill นี้เป็นหลักนั่นคือ Impulsive Slash กับ Gene Upgrade ตัว Impulsive Slash จะเป็น skill ที่เวลาเราใช้ตัวค้อนหรือว่าตัว mace โจมตีธรรมดาจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มการโจมตี P damage เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ P attack บวกด้วย INT คูณด้วย สี่ร้อย หน่วย ตัวนี้แหละตัวสัมประสิทธิ์ตัวคูณตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ Alchemist ได้เปรียบมากๆในช่วงต้นเกม แถมยังทำ damage กระจายเป็นวงรอบตัว สาม เมตรด้วย ก็คือเป็น damage หมู่ทำให้เวลาเรา bot เวลาเราตีมอนอะไรต่างๆ สามารถเคลียร์มอนได้ไว พอมาร่วมกับ Passive Gene Upgrade จะทำให้การโจมตีของ Impulsive Slash แรงขึ้นไปอีก สอง เท่า ความโกงของอาชีพนี้มันเลยอยู่ที่ สอง skill นี้ทำให้สามารถโจมตีได้แรงตั้งแต่ตอนต้นๆ เรามาดูการโจมตีของมันกัน เวลามันทำการโจมตีปกติ จะเห็นว่ามีตัวเลขเด้งขึ้นมาหลายตัวเลขมากๆ ทำการโจมตีเวลาติด cri ติด skill สามารถเด้งขึ้นไปได้ถึง สอง ล้าน หรือว่า สอง เอ็ม นั่นเอง โจมตีปกติจะเข้า ห้าสิบห้า เค เมื่อติด skill จะเบิ้ลเท่าขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบ พอติด cri ติดอะไรก็จะแรงเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ของผมมีอยู่เท่านี้คือใช้เป็นของฟ้าตามสูตร เป็นอาวุธ สอง ชิ้น ทำ level upgrade เป็นเลเวลร้อยเรียบร้อย ตีบวกเป็นบวก สี่ ส่วนประดับเป็นประดับ INT ประดับฟ้า สอง ชิ้น บวก สาม ข้าง หนึ่ง บวก สี่ ข้าง หนึ่ง ทาริสเลือกใช้เป็นทาริส Final Attack Speed ในช่วงแรก ยังสามารถทำ damage ได้ขนาดนี้ แล้วพอแต้ม skill คุณเหลือคุณสามารถเอามาอัพตัว skill ปายา ตัว skill Demonstration จะเป็นการปาขวดเพลิง ทั้งปาขวดเพลิง ปาขวดพิษอะไรพวกเนี้ยถ้าคุณแต้มเหลือนะ สามารถอัพเพิ่มเติมเข้าไปได้เลย เวลา bot มันก็จะทำการโจมตีเพิ่มเติมเข้าไปอีก พอเวลาปาขวด ถ้าสมมุติว่า damage คุณสูงจริงๆ มันแทบจะคล้ายๆกับพวก Knight เผา คือปาไปแล้วมอนแทบไม่มีโอกาสได้เกิด แป๊บเดียวก็เรียบร้อย สามารถทำ damage ได้ทั้งการตีบอสตีมอน หรือแม้แต่เอาไป พี วี พี ก็ยังได้ ข้อดีของอาชีพ Alchemist คือคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ของเยอะมากในช่วงต้นเกม อันนี้ต้องขอบอกนิดหนึ่งว่าอาชีพทั้ง สี่ อาชีพที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ จะเป็นอาชีพที่เหมาะกับการเล่นต้นเกม คุณไม่ต้องเติมเยอะสามารถเล่นได้ ง่ายๆ มี damage เล่นได้หลาย content ในช่วงต้นๆ อย่าง Alchemist ก็ไม่ต้องใช้ของเยอะมาก stat ให้ลงเป็น INT ไปได้ยาวๆ ตัวทาริสตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สาม อย่างที่คุณใส่ได้ อย่างแรกในช่วงต้นๆ คือใส่ Final Attack Speed ทำไมถึงแนะนำให้ใส่ Final Attack Speed เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับสกิล Impulsive Slash ที่มันบอกว่าการโจมตีปกติจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเวลาคุณได้ Attack Speed เยอะขึ้นนั่นหมายความว่าใน หนึ่ง วิคุณจะสามารถโจมตีได้บ่อยครั้งขึ้น เวลาคุณได้ Attack Speed เต็ม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์มันจะโจมตีทั้งหมด หก ครั้ง คุณมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณได้ Attack Speed เยอะขึ้น มันก็จะมีโอกาสในการออกสกิลตัวนี้บ่อยขึ้น damage คุณมันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนั่นเอง ดังนั้นช่วงแรกก็สามารถเน้นไปที่ Final Attack Speed ได้ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้า Final Attack Speed คุณพอแล้วตัวทาริสคุณสามารถเลือกได้อีก สอง แบบ แบบแรกแม้ว่ามันจะเป็นสาย cri ก็ตามที แต่ถ้าคุณดันค่า Final Cri ขึ้นมาได้ไม่สูงในช่วงแรกๆคำว่าไม่สูงในที่นี้คือเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ในช่วงเลเวลประมาณยังไม่เกิน แปดสิบ ถ้ายังดัน Final Cri ขึ้นมาไม่ได้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณสามารถใส่ตัวทาริส Final P Pen หรือว่าทาริสเจาะไปได้ก่อน มันก็จะทำให้คุณได้ damage ที่แรงขึ้น ส่วนอีกแบบหนึ่งหรือจริงๆอาจจะต้องพูดว่าอีก สอง แบบ คือเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ตัวละครคุณถึงเลเวล เจ็ดสิบ แล้วค่า Final Cri คุณไม่พอ คุณก็เปลี่ยนมาใส่เป็นทาริสหัวน็อตตัวนี้หรือว่าทาริส Vesper Core มันจะช่วยเพิ่มค่า Final Cri ให้คุณ แต่ถ้าค่า Final Cri คุณพอแล้ว สามารถมาใส่เป็นไบเซอร์ Certificate เพื่อเพิ่ม cri damage bonus ได้ หรือแม้แต่บางคนจะไปใส่เป็นทาริส Final P Damage Bonus ในช่วงแรกก็ยังได้ ทาริสขาวในช่วงแรกผมบอกเลยว่ามันมีการเล่นได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับค่า stat คุณ มันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นว่าใส่ทาริสอะไรแล้วมันจะดี ทาริสขาวด้วยความที่มันปรับเปลี่ยนระบบของบอสมาใหม่ตอนนี้ บอสในที่นี้หมายถึงบอส dungeon ประจำวัน เวลาคุณไปตีแล้วมันจะได้ไอเทมมา ไอเทมตัวนั้นมันจะสามารถเอาไปแลกทาริสได้ เอาไปแลกพวกไอเทมขาวต่างๆ ได้ คุณสามารถเอาไปแลกและเอามาทดลองได้ ทุกชิ้น ขยันลงตัว dungeon ประจำวันทุกวัน การที่จะเอาไอเทมไปแลกไม่ได้ยากจนเกินไป เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ของมูลค่าสูงอะไรยังไงมาก สามารถเอามาแลกแล้วเอามาทดสอบดูได้ว่าทาริสขาวอันไหนที่มันให้ผลให้ ดี พี เอส สูงสุดสำหรับตัวละครคุณก็เล่นตัวนั้นไป มาถึงข้อเสียหลักๆสำหรับตัว Alchemist คือมันจะเก่งจนถึงช่วง High Class หรืออาชีพ Creator พอมันขึ้นมาถึงคลาสสาม Genetic แล้ว Alchemist ค้อนทุบหรือว่า Alchemist คริมันจะเริ่ม damage สู้ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ค่อยได้ มันจะเก่งสุดจนถึงแค่ประมาณ High Class เท่านั้นแหละ ข้อเสียอย่างถัดมาคือพอขึ้นมาถึงคลาสสามเขาก็มักจะย้ายสายกัน ด้วยความที่ตัวละครมันลงค่า stat เป็น INT การย้ายสายมันก็เลยจำกัดจำเขี่ย ถ้าคุณไม่อยากจะเสียงบประมาณเยอะเกินไป INT คุณจะย้ายไปเป็น INT ด้วยกัน มันจะเหลืออาชีพ Bard ให้คุณย้ายอยู่สำหรับทางฝั่งกายภาพนะ ไม่งั้นคุณก็ต้องย้ายไปเล่นเป็นฝั่งเวทเลย ซึ่ง มันก็จะเหนื่อยอีกเช่นเดียวกัน คุณต้องหาสัตว์เลี้ยงใหม่ ต้องหาทาริสใหม่ อะไรพวกเนี้ยมันจะมีความเหนื่อยๆอยู่ หรือไม่งั้นอีกแบบหนึ่งคือคุณเล่นอัลเคมิสเหมือนเดิม แต่ว่าคุณสลับไปเป็นสายเจาะไปเล่นเป็นขวานสองมือเล่นเป็นอัลเคมิสปายา ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเก่งไหมมันเล่นได้มันเก่งแหละ แต่งบประมาณที่ต้องใช้มันก็จะสูงตามไปด้วย อันนี้จะเป็นข้อดีข้อเสียโดยรวมๆสำหรับอาชีพอัลเคมิสอาชีพที่สองนินจาพอดีผมหาตัวละครไม่เจอไม่รู้ลบทิ้งไปหรือว่าใช้ ไอ ดี ไหนอะไรยังไงเล่นเลยต้องขออภัยที่เอาคลิปเก่ามาประกอบ การพูดมันอาจจะไม่ตรงกับภาพที่เห็นบ้าง แต่ว่าก็ดูไปแล้วกัน อาชีพนินจาเป็นอาชีพที่เล่นได้ยาวๆตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมยัน late game จนถึงคลาสสี่ว่าง่ายๆนินจาในที่นี้หมายถึงนินจาสายเวทที่มันเล่นง่ายเพราะ หนึ่ง skill ที่ใช้ในช่วงต้นเกมมีอยู่ไม่กี่ skill สามารถใช้วนไปวนมาได้ การออก skill ค่อนข้างไว การทำ cooldown ในช่วงแรก เน้นย้ำว่าในช่วงแรกไม่ต้องทำลดไล่ไม่ต้องทำลด cooldown สูงมากนัก สามารถเล่นได้ แล้วด้วยผลคูณของ skill ด้วยตัวสัมประสิทธิ์ของตัว skill มันเอง สามารถทำให้เราเล่นอาวุธขาวอาวุธฟ้าได้ ส่วนถ้าคุณมีงบประมาณในการเล่นของทอง ตัวละครมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีก เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีความซับซ้อนเท่าไหร่ เท่าที่ผมเคยเล่นมานะ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นตัวต้นๆที่คุณสามารถเอาลงได้ทั้งสองคอนเทนต์ คือตีบอสตีมอนได้ แล้วก็ลง พี วี พี ได้ มี damage สามารถเอาตัวรอดได้ดี วิธีการเล่นในช่วงแรกมันก็จะใช้อยู่แค่เนี้ยตัว skill หมุนวนไปวนมาในคลาสแรกในคลาสต้นๆ จะเห็นว่าออก skill ได้ไว แล้วก็เป็น skill หมู่สามารถเคลียร์มอนได้ไว พอขึ้นมาเป็นคลาสสอง คุณจะใส่เป็นตัว skill ไฟเข้ามาเพิ่มก็ได้ มันก็จะได้ทั้งเรื่อง damage เพิ่มเติมขึ้นมา สภาพการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ คุณจะไม่ใช้ skill ไฟก็ได้ ถ้ารู้สึกว่า skill ไฟมันไล่นานเกินไปหน่อยจะใช้แค่ skill น้ำเหมือนแค่ตอนช่วงแรกๆก็ได้เช่นเดียวกันข้อดีอย่างที่บอกไปแล้วว่าสามารถเล่นได้ยันคลาสสี่เลย แล้วก็มี damage โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ของอะไรยังไงให้มันเยอะมาก ส่วนข้อเสียจะนับว่าเป็นข้อเสียได้ไหม เอาเป็นคือถ้าตัวละครคุณอยากจะเก่ง อยากจะแรง มันก็ต้องทำอาวุธเงา มันก็ต้องทำของอย่างน้อยๆ ตัวอาวุธก็ต้องเล่นเป็นของทองแหละ ประกอบกับอีกส่วนหนึ่งคือตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่ผมเล่นไม่ได้นานมาก ดังนั้นพอเล่นไปถึงคลาสสามคลาสสี่ผมจะไม่สามารถแนะนำอะไรยังไงคุณได้ แต่เอาเป็นช่วงต้นๆมันเล่นได้ง่าย อย่างในตัวละครที่เห็นตอนนี้คลิปนี้ที่ลงเนี่ยมันยังไม่มีระบบ rune เข้ามาเลย แล้วผมใช้เป็นของขาวล้วนๆ ก็ยังเห็นได้ว่าเคลียร์มอนได้ค่อนข้างจะไว ถ้าสมมุติคุณมี rune ที่มันตรงสายได้ rune M Damage Bonus เข้ามาในช่วงต้นๆอะไรอย่างนี้อีกก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นเข้าไปใหญ่ อาชีพถัดมา Bard Dance พอดีผมไม่เคยเล่นตัว Dance ไม่มีตัว Dance ให้ดู แต่โดยส่วนตัวเข้าใจว่า สองตัวละครนี้เรื่อง skill การใช้งานโดยเฉพาะพวก skill โจมตีมันไม่ค่อยต่างกันมาก มันจะไปต่างกันพวกเรื่อง skill buff นิดๆหน่อยๆ ทั้ง สอง อาชีพ Bard Dance นี้ส่วนหนึ่งที่สำคัญคือในส่วนอาวุธ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีอะไรยังไงขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าคุณอยากจะเล่น Bard Dance ให้สนุกและมีความสุข คุณควรจะต้องหาอาวุธทอง tier หนึ่งหรือพูดง่ายๆ อาวุธที่มันเป็นอาวุธ reset cooldown skill มาใช้ให้ได้ มันจะทำให้ตัวละครคุณเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความสุขขึ้นมากๆ จะตีบวกได้เท่าไหร่ อันนั้นขึ้นอยู่กับงบประมาณขึ้นอยู่กับดวงแล้ว แต่ควรจะต้องหาอาวุธทองมาเล่นให้ได้ Bard Dance นอกจากเรื่อง skill ที่อาจจะต่างกันนิดหน่อย สิ่งหนึ่งที่ต่างกันก็คือ stat ตัว Dance จะใช้เป็น Dex ได้เป็น AGI ได้ตาม skill มัน แล้วก็ตัว Dance คุณต้องเลือกเล่นเป็นเพศหญิง ถึงจะเล่นเป็น Dance ได้ ส่วนตัว Bard เลือกเล่นเป็นตัวละครเพศชาย แล้วก็ลงเป็น Int ทั้ง สอง ตัวเป็นอาชีพที่แตกแขนงมาจากอาชีพ Hunter หรือว่าอาชีพไอตัวสไนยิงธนูนั่นเอง หลักๆ แล้วทั้ง สอง ตัวละครที่มันแรงมันจะแรงจากพวกตัวคูณ skill มัน อย่างตัว Bard ก็จะเป็นการคูณจากตัว Int คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องลงอย่างอื่น ตัว Dance ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตัวคูณ skill มันส่วนมากจะเป็นการคูณจาก AGI ในช่วงแรกๆ ถ้าคุณงบน้อยอะไรพวกนี้ก็เล่น AGI ได้ในช่วงแรก แล้วจะเปลี่ยนเป็น Dex หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น Vit ขึ้นมาเพื่อเล่น support ในช่วงหลัง หลังจากขึ้นคลาสสามไปแล้ว อันนั้นก็แล้วแต่เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่ง พวกตัว skill ใช้อะไรบ้างผมจะไม่ได้เจาะลึกในคลิปนี้ แต่เอาเป็นตัวละครมันค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยตัว skill มันเอง อย่างการฟาร์ม monster ที่เป็นกองกองมันจะสามารถฟาร์มได้ค่อนข้างง่าย มี skill หมู่ ลงไปแป๊บเดียวก็หมดทั้งกองแล้ว แล้วระยะการโจมตีก็ค่อนข้างไกลพอสมควรเนี่ยคุณสามารถยืนฟาร์มสองกองได้ เป็นตัวละครหนึ่งที่ฟาร์มช่วงต้นเกมได้ไวจัดๆเลเวลขึ้นได้ไว เพราะว่ามันสามารถยืนค่อมกองได้จากตัว skill มัน ข้อดีคือเป็นตัวละครที่เล่นง่ายในช่วงต้นเกม ฟาร์มไว มี skill หมู่ ระยะการโจมตีเป็นระยะกลางจนถึงไกล แล้วก็ damage จะโดดเด่นคล้ายๆกับตัว Alchemist คือ damage จะโดดเด่นจนถึง high class ช่วง high class เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะยึดหัวหาดกระดานบอสเลย แล้วก็เป็นตัวที่เอาลง พี วี พี ได้เช่นเดียวกันกับตัวนินจา ข้อเสียเหมือนที่ผมพูดไปว่าต่อให้คุณจะเล่นเป็นสายฟรี แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นให้มันได้ประสิทธิภาพดีที่สุด ยังไงก็ตามแต่คุณต้องหาอาวุธทอง tier หนึ่งที่มันเป็นอาวุธรี skill มาใช้ให้ได้ เล่น Bard ก็ต้องหาตัวกีตาร์ทอง tier หนึ่งเล่น Dance ก็ต้องหาแส้ทอง tier หนึ่งมาใช้ให้ได้ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากพ้นช่วง high class ไปแล้ว พอขึ้นคลาสสามมันจะไม่ใช่ตัว damage อีกต่อไป ถามว่าเอาไปเล่น damage ได้ไหม เล่นได้ แต่มันก็จะสู้ตัวอื่นๆ ไม่ค่อยไหว พอขึ้นคลาสสามแล้วเขามักจะสลับไปเล่นเป็นตัว full support เอาไปช่วยเพื่อน แม้ว่าจะเอาลง พี วี อี หรือว่าตีบอสตีมอนก็จะเป็นในลักษณะเอาไปเล่นเป็นตัว sup ลง พี วี พี ยิ่งไม่ต้องพูดถึงก็เป็น sup แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวละครที่ใครไม่อยากจะเปลี่ยนตัวละครสลับไปสลับมาบ่อยๆ หมายถึงว่าไม่อยากจะเปลี่ยนอาชีพนะ ตัว Bard ตัว Dance เน้นย้ำไปที่ตัว Dance มากกว่า Bard แล้วกัน ผมค่อนข้างจะเชียร์เป็นตัว Dance มากกว่า Bard เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่คุณสามารถเล่นได้ยาวตั้งแต่คลาสต้นๆ ไปจนถึงคลาสสี่อาชีพสุดท้ายที่จะแนะนำเป็นอาชีพที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นหนึ่งในตัวอาชีพที่เล่นต้นเกมได้ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถเล่นไปได้ยัน end game หรือว่าเล่นไปได้ยันคลาสสี่นั่นคืออาชีพ Hunter หรือว่า Sniper นั่นเอง ตัวอาชีพ Hunter แน่นอนมันได้เปรียบเรื่องการยิงไกล แถมยังมี skill หมู่บาง skill ที่คุณสามารถใช้ได้ต้นเกมอีก ตัวละครใช้ค่า base stat เป็น Dex ไม่ต้องไปสนค่าอื่นเลย อัด Dex ให้เต็มไปตั้งแต่ช่วงต้นๆ หลังจากเต็มแล้วก็ค่อยไปลง Vit ช่วงแรกๆ อาจจะเล่นยากหน่อยเพราะว่าสาย cri คุณจำเป็นจะต้องหาค่า final cri ให้มันได้ ไม่งั้นมันจะไม่ติด cri cri ช่วงแรกตอนนี้เท่าที่คำนวณมา ประมาณช่วงเลเวลไม่เกิน แปดสิบ คุณหาค่า final cri อยู่ใน range ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มันค่อนข้างจะโอเค คือติด cri บ่อย หรืออาจจะติด cri ทุกดอก แต่หลังจากเกินเลเวล แปดสิบ ขึ้นมาแล้ว คุณต้องทยอยทำค่า final cri ขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างล่าสุดปัจจุบันตัวผมเองผมอาจจะบอกว่า สองร้อยสี่สิบ แต่หลายๆ คนที่ทำ สองร้อยสี่สิบ ยังบอกว่ายังมียิงติดขาวอยู่เลย คุณก็อาจจะต้องทำค่า final cri ให้ได้สูงกว่านั้น อาจจะต้องขยับไปถึง สองร้อยหกสิบ อะไรประมาณนี้เลยด้วยซ้ำไป ตัวละครมันเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้ไว ไม่ต้องอาศัย skill อะไรยังไงเยอะ แถมยังมี passive ช่วยเหลือได้อีกก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจ ข้อดีต้นเกมอาจจะสามารถใช้คำว่าไม่ต้องอาศัยของเยอะก็เป็นไปได้ แค่หา rune ให้มันตรง stat ตัวละครตัวเองให้มันได้ คือพวก rune P damage bonus หรือว่า rune final cri ในช่วงแรก ๆ การบิวตัวละครง่ายไม่ซับซ้อนตรงไปตรงมา หาค่า final cri หาค่า final P damage bonus หาค่า cri damage bonus ดันค่า Dex ขึ้นไปให้สูงสูง Attack Speed ตีบงตีบวกอะไรประมาณนี้ แล้วก็เล่นไปได้ยาวจนถึงคลาสสี่ ตอนนี้เนี่ยสำหรับตัวสไนมันโดน nerf เรื่องสไนนกลงมา ดังนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องเล่นสไนนก ไม่จำเป็นจะต้องเล่นสไน Int แล้ว คุณสามารถเล่นเป็นสไน Dex เป็นสาย cri ทำ damage ไปได้เร็วๆ แรงๆ ยาวๆ เลยทีเดียว แล้วก็เล่นยาวไปได้ยันคลาสสี่ข้อเสียแน่นอนแหละ มันอาจจะเหมือนทุกตัวละคร คือถ้าคุณอยากจะแรงจริง คุณอยากจะเก่งจริง ๆ มันจำเป็นจะต้องใช้ของเยอะ มันจำเป็นจะต้องอัดของพอสมควร แล้วช่วงแรกมันอาจจะหาค่า final cri ยาก สาย cri เนี่ยมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งในช่วงต้น คือถ้าคุณไม่สามารถหา final cri ได้เกิน ร้อย หรือ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงแรกๆ แนะนำให้ใส่ Talis final P pen หรือว่าเป็น Talis เจาะไปก่อน มันจะทำให้คุณมี damage เล่นได้ในช่วงต้น แล้วถ้าคุณได้ item ได้การ์ดหรือได้อะไรมาก็แล้วแต่ที่มันสามารถเร่ง final cri คุณขึ้นมาจนถึงเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป คุณค่อยเปลี่ยนไปเล่นเป็นสาย cri เต็มรูปแบบ ทั้งหมดทั้งมวลใน สี่ อาชีพนี้ที่พูดมาผมก็ไม่ได้เรียงลำดับความน่าเล่นหรือว่าความเก่งเรียงไปจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะก็เป็นการพูดโดยรวมๆให้ฟัง เป็น สี่ อาชีพที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็เหมาะสำหรับการเล่นในเซิร์ฟใหม่ด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างจะเล่นง่ายในช่วงต้นเกม คุณไม่จำเป็นจะต้องเสียทรัพยากรเยอะไม่จำเป็นจะต้องทำของอะไรเยอะมาก แล้วก็เป็นตัวละคร ทั้ง สี่ ตัวละครเนี่ยเข้าใจได้ง่ายทั้ง สี่ ตัวละคร ยังไงใครที่สนใจจะไปเล่นเซิร์ฟใหม่วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ